สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทั้งหลาย เรื่องของคุณภาพที่เราคุยกันมานั้น แท้ที่จริงมันผูกพันอยู่กับเรื่องของการบริหารอย่างแยกไม่ออกทีเดียวครับ การบริหารคืออะไรหรือ การบริหารคือการใช้สติปัญญาความสามารถและความพยายาม ทำสิ่งต่างๆให้บรรลุความสำเร็จ เกิดเป็นความเจริญก้าวหน้าได้ การบริหารมีองค์ประกอบอยู่3ส่วนครับ ส่วนหลักของมันคือการควบคุม อีก2ส่วนคือการจัดการกับปัญหาและการปรับปรุงและพัฒนา การควบคุมซึ่งเป็นส่วนหลักนั้น ตั้งอยู่บนแนวคิดที่ว่าเราจะไม่ปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามยถากรรม แต่เราจะต้องควบคุมสิ่งที่ต้องควบคุมในจุดที่ต้องควบคุม ควบคุมอะไรกันบ้างหรือ ควบคุมตั้งแต่กระบวนการ ควบคุมคุณภาพของผลงาน ควบคุมการผลิตหรือการดำเนินงานในเชิงปริมาณ ควบคุมสภาพแวดล้อม ควบคุมความปลอดภัย ควบคุมอะไรต่ออะไรมากมายครับ ในการควบคุมที่หลากหลายดังกล่าวนี้ ถึงจะมีความแตกต่างมากมาย แต่ก็ใช้วิธีการหรือเทคนิคอันเดียวกันครับ เหมือนกับการขับรถ กล่าวคือเริ่มต้นด้วยการไม่ปิดตาไม่ปิดหู คือเราจะต้องได้รู้ในสิ่งที่ต้องรู้ในเวลาที่ต้องรู้ ว่าเป็นไปตามที่มุ่งหวังแล้วหรือไม่ นั่นแสดงว่าก่อนที่จะทำการควบคุมหรือก่อนการดำเนินการใดๆ จะต้องมีการกำหนดข้อกำหนดสิ่งที่มุ่งหวังให้ชัดเจนกันเสียก่อนว่าต้องการให้ทำอะไรให้ได้อะไร แล้วก็ต้องนำข้อกำหนดดังกล่าวนั้น ไปทำให้ผู้ปฏิบัติได้รู้และปฏิบัติตามเพื่อจะได้เกิดผลตามที่มุ่งหวัง หลังจากที่ได้รู้ในสิ่งที่ต้องรู้ในเวลาที่ต้องรู้ว่าเป็นไปตามที่มุ่งหวังแล้วหรือไม่นั้น ผู้ที่ควบคุมจะต้องตามไปบังคับปรับแต่งอย่างใกล้ชิด เหมือนคนขับรถที่ต้องใช้มือจับพวงมาลัยเท้าต้องเหยียบคันเร่งและเบรกอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ผลเป็นไปตามที่กำหนดได้จริง จะเห็นได้ว่าการควบคุมนั้น เป็นการใช้สติปัญญาความสามารถและใช้อำนาจของผู้ควบคุม ตรงกับแนวคิดของเดมมิงที่เขียนออกมาเป็น Deming Cycle ว่าการดำเนินงานใดๆจะต้อง Plan Do Check Action พวกเราทั้งหลาย เรื่องราวที่เล่ามาดังกล่าวนี้เรียกว่า เทคนิคการควบคุม คุณภาพดีๆทำได้ไม่ยากหรอกครับ ถ้ามีความเข้าใจเรื่องราวต่างๆอย่างถูกต้อง โปรดติดตามชุดความเข้าใจสำคัญที่เป็น QualityRealizationConcept ตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ